ครับสวัสดีพี่น้องประชาชน ที่อยู่ทั้งบ้านเพื่อนๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้เป็นการแถลงความเห็นของพรรคก้าวไกลหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัย การแถลงในวันนี้จะแถลงโดย คุณชัยธวัฒน์ ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลและผมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์เป็นสองภาษาคุณชัยธวัฒน์จะแถลงก่อนเป็นภาษาไทยส่วนผมเนื่องจากว่ามี International Press ให้ความสนใจเป็นจำนวนมากก็จะแถลงเป็นภาษาอังกฤษครับและหลังจากนั้นก็จะเปิดคำถามโอกาสให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ซักถามเล็กน้อยนะครับขอเชิญคุณชัยธวัฒน์เลยครับ
ครับ หลังจากมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้นะครับ แม้ว่าศาลจะวินิจฉัยนะครับว่าการกระทำของพรรคก้าวไกลเนี่ยถือว่าเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพและการล้มล้างการปกครอง แต่ พรรคก้าวไกลขอยืนยันอีกครั้งว่า เราไม่ได้มีเจตนานะครับเพื่อ เซาะกร่อนบ่อนทำลายหรือแยกสถาบันพระมหากษัตริย์ออกจากชาติแต่อย่างใด นอกจากนี้ พวกเรายังกังวลว่าคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญวันนี้ อาจก่อให้เกิดผลกระทบต่อการเมืองไทยในระยะยาวด้วย เช่น อาจกระทบต่อความสัมพันธ์ทางอำนาจระหว่างฝ่ายนิติบัญญัติ กับศาลรัฐธรรมนูญในอนาคต อาจกระทบต่อความเข้าใจ และการให้ความหมายต่อระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข หลักการสำคัญของระบอบการเมืองไม่มีความชัดเจนแน่นอน สิ่งที่ เคยกระทำได้ในอดีตทั้งในสมัยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ หรือในสมัยระบอบประชาธิปไตยอาจกลายเป็นการล้มล้างการปกครองได้ในปัจจุบันและอนาคต ยังกระทบนะครับอาจจะกระทบเรื่องสำคัญอีกเช่น การตีความว่าอะไรคือการล้มล้างการปกครอง อาจจะเกิดปัญหา ที่ พวกเราเข้าใจหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนแน่นอนไม่ตรงกันมีความคลุมเครือ ทั้งในแง่การตีความข้อเท็จจริงข้อกฎหมายกันมีความคลุมเครือ ทั้งในแง่การตีความข้อเท็จจริงข้อกฎหมาย และเจตนา คำวินิจฉัยในวันนี้อาจจะก่อให้เกิดปัญหาต่อดุลยภาพ ระหว่างประชาธิปไตยกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ในระบอบการเมืองไทยในอนาคต อาจจะทำให้สังคมไทยสูญเสียโอกาสในการใช้ระบบรัฐสภา ในระบอบประชาธิปไตยในการหาข้อยุติความขัดแย้งหรือความคิดเห็นที่แตกต่างกันในสังคมในอนาคต สุดท้ายคำวินิจฉัยในวันนี้อาจส่งผลกระทบให้ประเด็นเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ กลายเป็นปมปัญหาความขัดแย้งในการเมืองไทยมากยิ่งขึ้น ซึ่งอาจส่งผลกระทบด้านลบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เสียเอง พรรคก้าวไกลขอขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ จากประชาชนที่ส่งมาให้พวกเราตลอดนะครับ หลังจากที่มีการอ่านคำวินิจฉัย แต่อย่างไรก็ตามคำวินิจฉัยในวันนี้จะไม่ได้กระทบเฉพาะพรรคก้าวไกลเท่านั้น แต่จะกระทบต่อความเป็นประชาธิปไตยของประเทศ และสิทธิเสรีภาพของประชาชนทุกคน ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้และผลที่จะเกิดขึ้นในอนาคตจึงเป็นเรื่องของพวกเราทุกคนไม่ใช่ของพรรคก้าวไกล เป็นเรื่องของอนาคตของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเท่านี้ครับ
Distinguished guests, members of the press, today the Constitutional Court of Thailand equated our attempted amendment of a criminal code 112 Lese Majeste law as a treason. Let me begin by confirm our intention that the attempted amendment was to keep Thailand as a constitutional monarchy and find a consensus for Thailand to move forward politically. And we refuse that the attempt was an alibi, nor was it an attempt to cause any deterioration of the monarchy, and did not have any intention of separating the monarchy with the national security. I have a few concerns about the ruling today. First is the boundary between the legislative and constitutional court. Second is on the political space. It's a loss of opportunity for the Thai society to use the parliament to discuss this with maturity. Hopefully, in hope that Thailand can have an opportunity for consensus building. And the third is on the Landscape, the future of the landscape, the definition of constitutional monarchy of Thailand going forward. At the end, I would like to use this opportunity to thank all the encouragement coming from all around the world. And we wanted to confirm that this is not just about me personally. This is not just about our party, but this is about the future. It's about the health of Thai democracy and the political landscape going forward. That would be the end of our press conference today. If there's any questions from the press, whether it's in Thai or in English, please have it.
หลังจากนี้อาจจะมีคนที่ไปยื่นยุบพรรคก้าวไกลต่อว่าการดำเนินคดีทางการเมืองกับในฐานะบุคคลเนี่ยเราจะเตรียมการหลังจากนี้อย่างไรคะ
ก็เดี๋ยวคงจะ คือตอนนี้พรรคคงต้องรอนะครับ คำวินิจฉัยโดยละเอียดอีกครั้งเพื่อต้องแน่นอนนะครับไม่สามารถประมาทได้ในทางกฎหมาย นะครับ
แต่เหมือนเราจะมีการต่อสู้อะไรต่างๆหลังจากนี้ ตามข้อโต้แย้งหรือว่ามีช่องทางไหนไหมคะในทางกฎหมาย
คือ คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญถือว่าเป็นที่สุดแล้วโต้แย้งไม่ได้นะครับ
เอาพริกไปพอ มองทีไรน้ำตาแตก
ก็ต้องเตรียมทุก scenario นะครับแต่ก็ ไม่ได้กังวลอะไรนะครับแต่ก็ไม่ประมาทนะครับ
เรื่องการยุบพรรคที่กังวลนะคะจะแบบจะซ้ำรอยอนาคตใหม่
ยังไม่ไปถึงตรงนั้นนะครับแต่อย่างที่เรียนนะครับตอนนี้ขั้นตอนต่อไป เราคงต้องรอเอกสารคำวินิจฉัยที่สมบูรณ์ตัวเต็ม เพื่อ เตรียมรับมือในทางกฎหมายที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ
ท่านเลขาครับเราได้ดูคำวินิจฉัยของศาลแล้วเรามีการพูดถึงพฤติกรรมของคนในพรรคแบ่งเป็น3ข้อเรื่องการลงเสนอชื่อแก้ไขการไปประกันตัวแล้วก็คนที่โดนคดีตรงนี้คือเราก็ต้องยอมรับว่ามีกระบวนการนี้จริงใช่ไหมครับ
คือเรื่องนี้เป็นปัญหานะครับที่เรามีความกังวลต่อคำวินิจฉัยที่บอกว่ามันทำให้เกิดความไม่ชัดเจนแน่นอนในหลักเกณฑ์นะครับทั้งข้อเท็จจริงข้อกฎหมายนะครับรวมถึงเจตนา ยกตัวอย่างเช่นนะครับ การ บอกว่าการที่มีสสของพรรคก้าวไกลไปประกันตัวให้กับผู้ที่ถูกกล่าวหาเรื่องคดี1-2เนี่ย ถือว่าเอามาเป็นองค์ประกอบเพื่อบอกว่าเรามีพฤติการล้มล้างการปกครองมีเจตนาในการล้มล้างการปกครองเนี่ยมันก็มีปัญหาใช่ไหมครับนั่นเท่ากับว่าหลักเกณฑ์ตามกฎหมายซึ่งรับรองในรัฐธรรมนูญที่บอกว่าหลักที่ต้องสันนิษฐานไว้ก่อนนะครับไม่ว่าจะถูกกล่าวหาข้อหาอะไร บุคคลใดก็ต้องถูกกล่าวหาไว้ก่อนว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ นะครับอย่างนี้มันก็ทำให้ขัดกันถูกไหมครับและเอาเข้าจริงๆนะครับ การประกันตัวผู้ต้องหา หรือผู้ที่ถูกกล่าวหาไม่ว่าจะข้อหาใดๆ เป็นการใช้สิทธิ์ในกระบวนการยุติธรรมของบุคคลทุกคน นะครับไม่มีกระบวนการยุติธรรมไม่ได้ยกเว้นว่าถ้าถูก แจ้งข้อหาด้วยข้อหานี้ จะต้องถือว่าเป็นผู้ไม่บริสุทธิ์ถือว่าห้ามประกันตัวถือว่าใครเข้ามาเกี่ยวข้อง นะครับ จะถือว่ามีความผิดไปด้วย อย่างนี้คำถามก็คือว่าถ้างั้นผู้พิพากษาที่ วินิจฉัย นะครับให้ผู้ที่ถูกกล่าวหา ในการกระทำผิดมาตรา 112 ถือว่าเขาเป็นผู้ร่วมขบวนการล้มล้างการปกครองไปด้วยหรือไม่ ยกตัวอย่างนะครับที่ถึงว่า เราถึงมีความกังวลเอาละคำวินิจฉัยออกมาแล้วนะครับก็ต้องเป็นไปตามนั้นแต่ มันอาจจะส่งผลกระทบในความการหลักเกณฑ์ในการตีความในการความชัดเจนความไม่ชัดเจนแน่นอนในการใช้กฎหมายนะครับอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ เราก็ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเหล่านี้เนี่ยมันถูกเอามาร้อยลัดกันโดยนำมาใช้ในการตีความโดยเจตนานะครับเจตนาโดยแล้วแต่ใครจะตีความไปได้เลยอย่างนี้มันก็อาจจะมีปัญหาได้ในอนาคตที่ผมบอกว่าอ้าวอย่างนี้เราจะ ขอบเขตหลักเกณฑ์ชัดเจนแน่นอนในการบอกว่าอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้อะไรคือการล้มล้างอะไรคือการไม่ล้มล้างเนี่ย อันนี้จะเป็นปัญหาใหญ่ในอนาคตนะครับ